ครั้งหนึ่งฉันเสียจุดหมายที่ฉันจะลุกขึ้นมา แต่ตอนนี้มีเธอแล้วอย่าหวั่นไหว
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พบกับช่วงเรียนปนเล่นนะครับเด็กๆครับ อย่างที่ kruvit ได้สัญญาไว้ในตอนที่เราเจอกันในซูมใช่ไหมครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนี่ปากกาล่องหนดาบพิฆาตอสูรใช่ไหมครับเด็กๆครับ kruvit ก็เลยใส่เสื้อดาบพิฆาตอสูรมาเลยซื้อในสื่อนี้ครับนี่แล้วก็kruvitก็มีหน้ากากด้วยนะนี่เห็นไหมครับหน้ากากด้วยเดี๋ยวใส่หน้ากากด้วย <laughs> เอาละครับเด็กๆครับมาพร้อมแล้วนะครับเด็กๆครับเดี๋ยวkruvitมารีวิวกันเลยว่าปากกาล่องหนเนี่ยมันทำงานยังไงมันสนุกแค่ไหนนะครับก่อนอื่นนี่เด็กๆก็คงจะได้ชุดนี้ไปแล้วใช่ไหมครับนี่ในชุดนี้ก็จะมี ปากกาแถมให้ใช่ไหมครับบางคนก็จะเป็น สีเหลืองใช่ไหมครับสีส้มอ่าก็คือซึเนสึนี่เหมือนกันเลยซึเนสึใช่ไหมครับบางคนก็จะได้สีม่วงก็คือ กิยูใช่ไหมครับกิยูบางคนได้สีฟ้าก็จะเป็น อะไรเนี่ยหมูป่านี่คืออะไรนะครับอ่า อิโนสุเกะ <laughs> อิโนสุเกะนี่แบบนี้นะครับหรือว่าใครได้สีเขียวนะครับก็คือทันจิโร่พระเอกของเรานั่นเองนะครับแต่พระเอกของเราวันนี้ก็คือ ปากกาล่องหนนั่นเองนะครับเด็กๆได้ปากกาแล้วเด็กๆก็จะมีกระดาษแถมมาให้ด้วยนี่kruvitแถมกระดาษมาให้เด็กหนึ่งแผ่นด้วย นะครับนี่แบบนี้นะครับมาเรามาดูกันเลยครับเด็กๆว่าทำยังไงนะครับในที่นี้kruvitขอใช้ ซึเนสึละกันเพราะว่าkruvitใส่เสื้อซึเนสึนะครับ นี่เราก็แกะออกมาเลย นะครับนี่ปากกาkruvitเช็คแล้วนะครับว่าไฟมันออกทุกอันเลยนะครับเด็กๆครับเราก็แกะ ปากกาออกมา ก่อน โอ้ออกยากมากเลยครับเด็กๆเดี๋ยวนะครับเด็ก ติดแน่นเลยอ่าได้แล้วครับเด็กๆนี่เราก็แกะปากกาออกมาใช่ไหมครับอ่าปากกาล่องหนนี้นะครับเด็กๆครับอย่างชื่อมันบอกครับเด็กๆเวลาเราเขียนอะไรลงไปนี่เดี๋ยวดูนะ เวลาเราเขียนอะไรลงไปเนี่ย นี่ครับเด็กมองไม่เห็นเลยใช่ไหมครับเด็กๆครับอ่าทำยังไงถึงจะมองเห็นครับเด็กๆครับนี่เลยครับนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ครับเราก็เปิดไฟตรงนี้นะครับเด็กแล้วเราก็ส่องไป นี่เด็กๆครับนี่เป็นชื่อของkruvitนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวkruvitให้ดู เห็นไหมครับเด็กๆครับนะถ้าเราปิดไฟเดี๋ยวดูนะเด็กๆครับเดี๋ยวเราปิดไฟ หนึ่งสองสาม นี่มองไม่เห็นเลยครับเด็กๆครับนี่แหละครับเด็กๆครับ ข้อดีของนี่นะครับเวลาเราใช้ใช่ไหมครับเด็กๆครับตอนที่เราวาดรูปใช่ไหมครับเด็กๆครับเราก็อาจจะส่องไว้ก่อน อ่าสมมุติว่าเราจะทายพี่ๆเขาว่าวาดรูปอะไรแล้วก็เปิดไฟแล้วก็ วาดไป เป็นรูปดาวเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับเด็กๆอ่าแล้วเราพอเราวาดเสร็จปุ๊บเราก็ปิดไฟ แล้วเราก็ไปทายเพื่อนทายพี่ๆอ่าทายคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ว่าวาดรูปอะไรอ่าใช่ไหมครับมาเดี๋ยว kruvit จะทายเด็กๆแล้วกัน เดี๋ยว kruvit จะวาดรูปนะครับสามรูปเดี๋ยวให้เด็กๆทายว่ามันคือรูปอะไรนะครับพร้อมไหมครับเด็กๆครับพร้อมแล้วเดี๋ยว kruvit จะ วาดแล้วนะเด็กๆเดี๋ยวทายนะครับว่ามันคือรูปอะไรนะครับเด็กดูนะอ่าเอาเป็น อืม อ่าเรียบร้อยแล้วครับเด็กๆครับแบบนี้เด็กๆคิดว่าเป็นรูปอะไรครับแบบนี้มันยากเกินไปใช่ไหมครับเดี๋ยว kruvit จะขึ้นรูปให้รูปที่หนึ่งคือรูปบ้าน นี่รูปที่สองคือรูป ดอกไม้อ่าเด็กคิดว่าเป็นรูปไหนครับ kruvit ว่า คือรูปอะไรใครทายถูกนี่ ดูนะหนึ่งสองสามเฉลยนะครับเด็กก็คือรูปอะไรครับ รูปดอกไม้นั่นเองมองเห็นไหมครับเด็กๆอ่านี่รูปดอกไม้นั่นเอง <laughs> เดี๋ยวครับเด็กๆรูปที่หนึ่งนะผ่านไปนะต่อไปนะครับรูปที่สองนะครับอ่าเดี๋ยวkruvitจะวาดให้ดูอีก รูปหนึ่งรูปที่สองดูกันนะตรงไหนมันว่างบ้างอ่าตรงนี้ รูปที่สองเอาตรงนี้แล้วกัน รูปที่สองเป็นรูป อันนี้ง่ายมากเลยนะเด็กเด็กน่าจะตอบได้นะครับ วาดเสร็จแล้วนะครับเด็กรูปที่สอง หนึ่งคือดวงจันทร์ สองคือพระอาทิตย์ติ๊กตอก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 เฉลยนะครับเด็กครับนั่นก็คือรูป พระอาทิตย์นั่นเองนะครับเด็กครับพระอาทิตย์นั่นเองนี่เด็กๆเห็นไหมครับเยี่ยมไปเลยนะครับเด็กๆครับอ่ะคราวนี้นะครับเด็กๆครับนอกจากที่เจ้าหมึกนี้นะครับเด็กๆจะสามารถเขียนในกระดาษได้นะครับเด็กครับสามารถเขียนบนผิวหนังเราก็ได้นะครับเด็กๆครับkruvitเคยลองเขียนดูแล้วนะครับสวยมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขียนยังไงนะครับเด็กนี่เดี๋ยวดูนะ เห็นไหมครับเด็กๆเดี๋ยวkruvitจะวาดรูปไปที่ มือของkruvitนะครับ นี่เราก็จินตนาการเลย เดี๋ยวดูนะเด็กๆนี่เห็นไหมครับเด็กๆครับนี่มันเป็น ลายเลยเห็นไหมครับเด็กๆนี่เห็นไหมครับสวยไหมครับ นี่เราสามารถวาดนะไม่เป็นอันตรายนะครับเด็กถ้าเราวาดเสร็จใช่ไหมครับเด็กเราก็ไปล้างมือได้นะครับเด็กๆเดี๋ยวkruvitวาดอีกรูปหนึ่ง เด็กๆดูนะว่ามันเป็นรูปอะไร ตะดานตะดานเห็นไหมครับเด็ก นี่สวยไหมครับเด็กครับ นี่เป็นรูปดอกไม้ ครับเด็กนี่ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กครับกับกิจกรรมเรียนปนเล่นของครูวิทย์ในอาทิตย์นี้นะครับหลักการง่ายๆเลยนะครับเด็กครับก็คือเจ้าปากกาล่องหนเนี่ยนะครับเขาจะใช้หมึกพิเศษนะครับเป็นหมึกที่ตาเราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับเราจะต้องทำการฉายแสง ยู วี นะครับหรือว่าสารแสง black light เนี่ยนะครับไปยังตรงที่จุดที่เราเขียนนะครับเด็กเราก็จะสามารถมองเห็นได้นั่นเองนะครับเด็กๆนี่เด็กๆเล่นเสร็จแล้วนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับเด็กครับเพราะว่ามันสามารถไปทดลองต่อได้อีกนะครับหรือว่าเราจะลองปิดไฟ มืดๆนะครับเดี๋ยวครูจะลองปิดไฟดูแล้วเดี๋ยวเรามาลองวาดดูนะครับว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะครับไปดูกันครับ เด็กๆครับตอนนี้เราปิดไฟกันแล้วนะครับเด็กๆครับเหลือไฟแค่ดวงเดียวนะครับเดี๋ยวครูขอไปปิดไฟก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาลองวาดในที่มืดๆกันนะครับเด็กๆ อ่าตอนนี้เราก็ปิดไฟแล้วครับเด็กๆครับนี่เราจะมีแสงจาก อะไรครับเด็กๆปากกาเองนะครับเดี๋ยวเราก็ลองมาวาดรูปเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยนะครับเด็กๆครับมาครูจะวาด เป็น อ่าเป็นเรื่อง อะไรดีนะนี่เดี๋ยวเราลองดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับเด็กๆโอ้โหมันสวยครับเด็กๆเด็กๆสามารถวาดตอนกลางคืนได้เลยเห็นไหมครับเด็กๆนี่ เห็นไหมครับเด็กๆโอ้โหมันเท่มากๆเลยครับเด็กๆนี่ เห็นไหมครับเด็กๆสวยมากๆนี่เราก็วาดวาดไป เห็นไหมครับเด็กๆตอนกลางคืนก็เป็นกิจกรรมยามว่างนะครับพี่ๆอ่ากับคุณพ่อคุณแม่กับพี่ๆแล้วก็วาด รูปนี้เห็นไหมครับเด็กรูปครูวิทย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เดี๋ยวเราลองส่องให้ดูชัดๆนะครับนี่เห็นไหมครับเด็กมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหมครับเด็กสวยมากๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวครูลองปิดไฟดูนะครับปึ๊บเห็นไหมมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับแต่พอเราเปิดไฟที่ black light ตรงที่มันแถมมานะครับเด็กมันก็จะเห็น ไหมครับน่าสนใจมากๆเลยนี่หรือว่าเราจะวาดไปที่ นี่ไหมครับเด็กที่มือครูวิทย์เห็นไหม นี่เด็กนี่นี่ให้ดูชัดๆเลยมือครูวิทย์ไหมครับ สวยมากๆเลยพอเราวาดเสร็จใช่ไหมครับเด็กเราก็ไปล้างมือนะครับเด็กครับล้างมือให้สะอาด นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวครูวิทย์ขอไปเปิดไฟครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ เป็นไงกันบ้างครับเด็กๆครับกับการทดลองสนุกๆนะครับในกิจกรรมเรียนปนเล่นนะครับเด็กๆจะได้ไม่เบื่อเลยครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับครูวิทย์จะเตรียมกิจกรรมสนุกๆรับรองนะครับไม่แพ้อาทิตย์นี้แน่นอนนะครับมาให้เด็กๆได้ทำกันที่บ้านนะครับแก้เบื่อกันเลยนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับใครที่ทดลองแล้วนะครับส่งรูปส่งคลิปวิดีโอมานะครับคลิปวิดีโอไหนหรือว่ารูปไหนนะครับที่ถูกใจคุณครูนะครับเดี๋ยวครูจะแจก ปากกาล่องหนอีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเหลือปากกาอีกสักประมาณ อ่ายี่สิบแท่งครับยี่สิบด้ามนะครับเราจะแจกเด็กๆที่ส่งรูปกับส่งวิดีโอมานะครับกับการทดลองสนุกๆนี้นะครับไว้เจอกันอาทิตย์หน้านะครับเด็กๆบ๊ายบาย